สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามารู้จักหมากนมนะคะ หมากนมหรือว่าลูกน้ำนมนะคะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Star Apple นะคะ ซึ่งเป็นผลไม้ ที่มีอยู่ทั่วไปนะคะ ในประเทศไทยฟิลิปปินส์นะคะ กัมพูชา ลาว ซึ่งทางลาวก็จะเรียกว่าบักยางหรือว่าบักนมนั่นเองนะคะสำหรับลักษณะทั่วไป ก็จะเป็นของไม้ยืนต้น ใบเดี่ยวยาวรี หน้าใบเป็นมันเขียวเข้ม หลังใบเป็นสีแดงนะคะ เป็นมันออกดอกตามช่อตามซอกใบนะคะ ซึ่งดอกก็จะมีสีเขียวอมเหลืองวันนี้เลยอาจจะได้เห็นภาพของต้นหมากนมหรือต้นสตาร์แอปเปิลนะคะ สำหรับผลของ หมากนมหรือสตาร์แอปเปิลเนี่ยจะมีอยู่2พันธุ์นะคะ แบบว่าพันธุ์สีเขียวกับพันธุ์สีม่วงนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาดูลูกของพันธุ์สีม่วงนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่สุรางคุณพ่อชัยยาอาทิตย์นะคะ ที่ ให้ผลไม้ชนิดนี้มานะคะ ท่านนำมาจากภาคเหนือ มาปลูกไว้ที่บ้านเป้านะคะ ตอนนี้ต้นสูงใหญ่แล้วก็ออกผลเยอะแยะเลยนะคะ เมื่อเช้านี้เอามาฝากก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ และวันนี้เราก็จะได้มาชิมหมากนมกันนะคะ ว่าจะอร่อยเหมือนนมหรือเปล่านะคะ ลักษณะนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะผ่า ครึ่งซี่เข้าไปนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Star Apple นะคะ เรามาดูว่าทำไมเขาถึงเรียกว่า Star Apple นะคะ ผ่ามาแล้วนะคะ เห็นไหม สวยงามมากเลยค่ะนะคะ นี่คือที่มาของคำว่า Star Apple นะคะ ก็คือนะคะ ผลของเขาเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นแฉกๆนะคะ เหมือนกับ star นะคะ เหมือนกับดาวเลยนะคะ มีเม็ดนะคะ สีน้ำตาลนะคะ อยู่ตรงกลางนี้นะคะ สวยงามมากนะคะ ผ่าออกมาแล้วนี่สวยมากเลยนะคะ ดูสิว่ารสชาติจะอร่อยขนาดไหนนะคะ นี่นะคะ ดิฉันก็เพิ่งเคยได้ทานนะคะ จากคุณแม่สุรางคุณพ่อชยานี่แหละค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะ ท่านก็ทำธุรกิจขายหม่ำอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลตำบลบ้านเป้านะคะ ไปอุดหนุน ท่านได้นะคะ ลองชิมซิว่า Star Apple นี้จะอร่อยขนาดไหนนะคะ อยากให้ทุกท่านได้ชิมด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเห็นแล้วอยากทานนะคะ ก็ลองไปหาซื้อ ดิฉันก็ไม่ทราบนะคะ ตอนนี้มีขายอยู่ที่ไหนนะคะ แต่นี่คือคุณแม่สุราคุณพ่อชยานำมาฝากนะคะ ดูสิคะ เป็นวุ้นนะคะ สีขาวนวลลักษณะนะคะ เป็นน้ำนมนะคะ นี่นะคะ น่าอร่อยมากเลยนะคะ ลองชิมดูก่อนนะคะ อร่อย อร่อยจริงๆด้วยนะคะ อร่อย อร่อยมากนะคะ อันนี้เป็นผลไม้ป่านะคะ หายากนะคะ ก็เกิดทั่วไปนะคะ โดยเฉพาะที่ภาคเหนือนะคะ ก็จะมีเยอะนะคะ ภาคอื่นก็ไม่ค่อยเห็น แต่ว่าภาคอีสานก็มีนะคะ นี่แหละค่ะนะคะ ก็คือหมากนมหรือว่าลูกน้ำนมนะคะ หรือว่า Star Apple นะคะ อร่อย อร่อย อร่อยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็สรรหาผลไม้ป่ามาให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ อาจจะไม่ได้ชิมก็ลองไปหาชิมหาทานนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ